วินาทีผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังวัน
ครับ วันที่ประชุมเพลิงหลวงปู่
ประชุมเพลิงหลวงปู่
ครับ
นะ อืม
ตั้งแต่เก้าโมงฝนหยุดเนาะจนถึงทำพิธีเสร็จจนถึงตอนเย็นน่ะ รอบหมู่บ้านไอ้หมู่บ้านรอบหมู่บ้านไอ้รอบไอ้บ้านผมอะตกหมดฝนอะ กำนันกลับไปถึงบ้านโทรมาถามว่าเป็นไงบ้างผู้ใหญ่ฝนตกแรงไหมบอกไม่มีฝนนะเขาเขายังเขายังงงเลยผู้ไอ้กำนันนะครับ
โอ้จริง
ครับ
อืม
เพราะไอ้อีกหมู่บ้านหนึ่งห่างกับหมู่บ้านผมแค่กิโลเดียวเนาะ
ค่ะ
มันว่า
ตกแรงมากเลยเขาบอก <laughs> เหมือนฟ้ารั่วเขาบอกเขาโทรมาถามผมแต่ตรงที่เราทำพิธี
อืม
ไม่มีฝน
ฟ้าสว่างเลยนะ
ค่ะ
ผมก็ยังเป็นบารมีของหลวงปู่เนาะครับ
อืม
ไว้ตรงไหนนะพี่นิด ขออนุญาต
จ้ะนะ
เหลืออยู่ประมาณสิบ
นะได้ฟังจากปากผู้ใหญ่แล้วก็ขนลุกเหมือนกันเนาะเพราะว่าปกติตอนที่พวกเราไปที่งานคุณแม่สงทนายสงกาก็ตกตลอดตกตลอดทางเลย
ใช่ใช่ครับใช่ อืม
อ่า นะ
เป็นบารมีขององค์ปู่นะผมว่านะ
ค่ะ
ครับ
คนมาร่วมงานเยอะไหมคะ
โอ้เยอะครับเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะจริงๆ
ค่ะ
โรงทานก็เยอะเหมือนกันนะครับโรงทานก็เยอะ
ค่ะ
ใครมาเห็นก็แบบ ชมว่า ดีครับดีงานก็เอาออกมาดีเนาะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซีขอบคุณป้าแตนวันนี้เหรียญมงคลเหรียญมงคลเหรียญมงคล
อืม ค่ะ โอ้มีเหรียญมงคลให้สำหรับคนที่
ต้องฝากพี่ครับควันถุงนะเนี่ย
อ๋อ ขวัญถุงอ๋อเหรียญมงคลนะ
ครับเหรียญมงคล
เอฟซี
ที่ที่ผมหาบนะครับหาบหาบอัฐิ
นี่ ค่ะ
หาบไอ้เงินหาบหาบเงินหาบทอง
ค่ะ
แล้วนำอัฐิหลวงปู่เข้าเจดีย์ที่ลุงพลเป็นเจ้าภาพกับ เอฟซี
นี่นะ
นะ
เหรียญมงคล
ครับเหรียญมงคลในเหลือมาฝากพี่แอนครับ
หลวงปู่ลันดี
พี่แอนจะฝากใครอีกไหม
ค่ะ ค่ะ ก็มีที่ไปก็มีเสือ
ครับ ครับ
มีเอสแอนมีบ่าวมืด
ครับมีใคร เหรียญนี้ห้ามใช้นะครับนี่เหรียญมงคลนะ
ป้าแตนเขาป้าแตนก็ยังไม่ได้
เออ
ครับ
ลุงบอก
ไม่
ครับ
ลุง
ของป้าแตนก็ยังไม่ได้
เสือ
เออนี่
เอาเอาให้หมดเลย
อ่ะ ป้าแตน
เออ
ลุง
เอฟ ซี ท่านไหนนะก็ติดต่อ
เสือป้าไทยบ้านแอนบ่าวมืด
พี่แอนมานะครับ เอฟซี
จ้ะ
ท่านไหนนะก็ติดต่อพี่แอนมาเด้อ
อ๋อ
ก็เหลือเหลือแค่นี้แล้วเอาพี่แอนฝากพี่แอนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ฝากให้ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้เนาะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่นะ
หมดแล้ว
นี่นะคะ เหรียญมงคล
จะมีหาบเงินหาบทองหาบผลไม้อย่างเงี้ยตัวนี้ ทำพิธีเรียบร้อยนะครับ
จ้ะโอ้เหรียญ
ครูเป็นคนทำพิธี
เหรียญทำพิธีแล้วปลุกเสก
ครับ เป็นเหรียญใส่
นี่นะคะ เป็นมงคล
เป็นใส่กระเป๋าเป็น
ค่ะ ใส่ในกระเป๋าตังค์เนี่ยละ
เป็น ใช่ครับใช่ครับเป็นเหรียญนำโชคเรา
จ้ะ อืม เราก็กำก่อน
<laughs>
นี่ <laughs> วัน วันนี้มาส่ง
ผมพรมพรมแล้วก็มีผ้าที่มายืมป้าแตนกับลุงพลนั่นแหละ
ค่ะวันนั้นลุงแกก็
ทำให้ความอนุเคราะห์
น่าจะเห็นว่าผู้ใหญ่น่าจะยุ่ง
ครับ
ลุงก็เลยไปส่งเอง
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ นะ <laughs> ไม่นะ
ซอคือ
ผู้ใหญ่ก็มาส่งของนะคะ นะ เพราะว่างานประชุมเพลิงหลวงปู่ก็ได้เสร็จ สิ้นไปแล้วนะคะ ก่อนโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทั่วโลก นะ ที่ร่วมปัจจัยทำบุญในครั้งนี้นะคะ งานที่วัดอะไรก็เก็บหมดแล้วเนาะ เออเสร็จหมดแล้วนะคะ จ้ะทุกคนก็ได้พักผ่อน ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันดีมากๆเลยนะ
ของตัวเอง
อืม ชาวบ้านก็พักผ่อนก็ไม่ได้พักหรอกค่ะเพราะว่าต้องไปสวนทำนาเนาะ
ทำงาน
ทำสวนทำนาทำไร่
ดำนา
อืม อืม
เขาบอก
ไปขน
มันเป็นตามัน เป็นอะไร
ไม่
เดี๋ยวเราไปส่งนี่
อันนี้ ทางน้องไปชมได้อยู่
พานเอาไปไว้มองเก่าแบบ
เออผ้าไว้เดียว มันจะไม่มีกับผ้านั้น
ผ้าไปไว้มองไหน
เนี่ย
ที่เดิมตรงไหน
เนี่ย
ออฟฟิศ
อ๋อออฟฟิศ
ผมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่ามันตอนฝนมันสาดไอ้ตรงนั้นนะ
เหรอ
ไปท้ายหักมันเขาหามาแต่งเลย อยู่นั่นฝนมันสาดได้อยู่
ไว้ในออฟฟิศก็เข้าไปไว้ข้างในเนาะ ใช่ไหม
โทรถามป้าก่อน
โอ้ยไว้ข้างในออฟฟิศมันก็บังได้อยู่
ป้าจะได้อยู่
ไม่ไม่ไม่ได้เออตอนตอนอยู่ข้างในออฟฟิศเนาะ
เขาไว้ข้างในไป
แต่แต่แต่มันมีตัวตัวนึงอยู่ข้างนอกอยู่
อืม ค่ะเออเดี๋ยวผ้านะ เอฟ ซี มีผ้ามาด้วยเอาไปไว้ตรงไหนดี นะคะเราไปลงของที่ออฟฟิศก่อน
มาขึ้น
ป้าวะให้ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลย
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
<laughs>
ค่ะ
เออ จ้า นั่นละ นั่นละ
ไหนไปได้ไหม
ได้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  เออแล้วก็แล้วก็ตีสะตีโค้ง ตีโค้งถอยเข้า เออ ถ้ามันเราไม่ลุยน้ำเราก็จอดตรงนี้เราเดินเข้าทางนี้เลย อ่ะขนขนขน
เอาบามา
อ่ะ
เอาบามา
โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวจัดให้แป๊บหนึ่ง
เอาบามาเอาบามาคุณแม่
โอ้โห เอฟซี
เอาบามาครับคุณแม่
เอ้ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ร้องขอต้องจัดให้สักหน่อยละมา
โอ้โห
อ่าคุณแม่นะดูโอ้โหเอาจะเอาจะเอาจะจะกี่บาทเนี่ย โอ้โหดู เอฟ ซี โอ้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่แกล้ง เอฟ ซี ผู้ใหญ่แกล้ง โอ้โหดู
ตัวนี้นะ
จัดให้เรียบร้อยเลยย่าซีไว้ตรงไหนป้าบอกให้ไว้ออฟฟิศ
ฟังตัวหนักเลย โอ้ ตัวหนักมาก
ปล่อยได้ตรงนั้นนะเออ เออ
อืมหนักที่สุดแล้วตัวนี้
หนัก
เดี๋ยวเอาเอาสุดยอด
ออกออกแต่มีคนเก็บไปแล้วเก็บตั้งแต่ตีสามตีสี่พุ่น
ครับคุณแม่
โอ้โหอันหนึ่งก็อันหนึ่งก็หนักเหมือนกันนะ
กว่าจะผ่าน
เอฟ ซี
กว่าจะผ่านมาไร
งานใหญ่เนาะ
กว่าจะผ่านมาได้
เจ็ดแปดมือ เจ็ดวันแปดวันที่ว่าเจ็ดวันคุณยายแปดเนาะ
แม่ครับแม่
คุยเฮ็ดบุญนะ เจ็ดวันแปดวันแปดคืน
ต้องด้วย อ๋อ ค่ะผู้ใหญ่ก็ได้มาทำการมาส่งผ้า ประดับนะคะงานหลวงปู่ นะคะ งานประชุมเพลิงหลวงปู่มาส่งที่ออฟฟิศแล้วนะคะ เอฟ ซี อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยมุมนี้สวย ป้าที่บ้านบอกว่าอะไรนะผู้ใหญ่เซลว่าอะไรนะ
เรียกป้าที่บ้านเรียกพี่
เออ
เรียกพี่แอนเรียกแม่
จ้ะแล้วเรียกปุ๊
พี่
นี่คุณพี่นี่คุณพี่นี่คุณแม่
จ้ะ แล้วไหนคุณแม่
ผู้คุณป้า หยอกครับหยอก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 คุณพี่คนสวยเนาะ
เอฟ ซีค่ะหยอกค่ะหยอก หยอกหยอก
ครับ จะได้อารมณ์ดีเนาะจะได้
ใช่ค่ะจ้ะ
ครับ
เข้าใจอยู่ครับผู้ใหญ่หยอกนะจ้ะ
แต่ถ้าก็เป็นอย่างนั้นก็ดีนะ
แต่ความจริงก็เป็นอย่างนั้นแหละครับคุณพี่ ใช่ไหมคุณแม่
<laughs> นั่น เราอยากจะมีคนเรียกเราพี่สักสักครั้งหนึ่ง หรือว่าเรียกน้องก็ได้นะ
ไม่ผมก็เรียกตามหน้าตาเนาะ
เฮ้ย
คุณพี่ยังยังหน้าตายังอ่อนอยู่
เดี๋ยว เรียกตามหน้าต่างใช่ไหม
ใช่ครับ
เอฟ ซี ขอยแก่กว่า <laughs> ก็แก่แล้ว ไม่อยากจะเชื่อไม่อยากจะเชื่อเลยนะ
หยอกครับหยอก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 พี่แอนเฉยๆนะครับ
F โอ้ เอฟ ซี
ครับ
อ่ะนะ
พี่แอนมันเห็ดไม่ออก
อ่ะผู้ใหญ่หาเห็ดอ่ะผู้ใหญ่หาเห็ดอ่ะ
อืม
อ่ะหาเห็ด
มีเห็ดนะวัน
ยาเอ้ยผู้ใหญ่หาเห็ดแล้วยาเอ้ย
เหรียญมงคลให้คุณแม่ด้วยนะเหรียญมงคลอ่ะ
เออจ้าจ้าอยู่นั้นอยู่นั่นแหละเก็บไว้ที่กระเป๋าอยู่อย่าให้ เพิ่นให้เหรียญเหรียญ เหรียญบาทที่ว่าเป็นมงคลปลุกเสกแล้ว
ขวัญถุงแม่เป็นเหรียญขวัญถุง
สีดำกันมัน
ขวัญถุงเหรียญขวัญถุงเออเหรียญขวัญถุง
ที่ผม ทำพิธีที่ผมหาเงินขับทำนั่นแหละ
จ้า
เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง ครับ เนาะ
อืม แล้วเราเราดูใช่ไหมโอ้เข้าใจเล่นเนาะผู้ใหญ่เนาะ
รุ่นนี้เคี้ยวไปโอ้ฟันร่วงไง้
โอ ยผู้ใหญ่เข้าใจเล่นเห็ดเพาะเราสิ
จริงไหมจริงไหมแม่แอนจริงไหม
นี่ไงเอฟซี เห็ดเพาะ
เคี้ยวไปฟันร่วงไอ้รุ่นนี้
ไหนไหนเห็ดเพาะผู้ใหญ่คะไหนเห็ดเพาะคะ
ยังไงครับยังไง
ปาดปะโท เอฟ ซี เคี้ยวไปฟันหักร่วงหมดเลยฮะไม่เหลือเลยฮะไว้ไหนก็แล้วแต่
ลูกน่าทานอะไรเลยสวยๆงั้นเลย
เออไม่อยากจะเชื่อเลยนะผู้ใหญ่จะเออ อ่าแถมแบบหน้าตาดีแล้วก็เขาเรียกว่าฮะเครียดด้วยเหรอคะ
เครียดมาหลายวันครับเครียดมาหลายวัน โอ้เครียดดีครับ
โอ้เครียดอย่างเนาะนี่
เครียดมาหลายวันตั้งแต่เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะเพราะว่าจัดงานใช่ไหมคะก็ต้อง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เป็นครั้งแรกของผู้ใหญ่ไหมเจองานแบบ
กลัวว่าภาพออกมาแล้วงานออกมาแล้วอะไร
อะไรนะครับ
เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เจองานแบบ
ใช่ครับใช่ผมมาครั้งแรกผมอะ
นาน
ดีนะที่มีทั้งลุงพลป้าแตนและ
อืม
เอฟ ซี แล้วแล้วก็พี่พี่ยูทูบเบอร์ที่มาช่วยแล้วก็มี
จ้ะ
ทีมงานของอบตบ่อแก้ว
จ้ะ
ที่เป็นเป็นแม่งานดูแล take care ทุกๆอย่างครับ
ค่ะ
ไม่งั้นโอ้ยมือแปดด้านนะผมเอาจริงๆนะ
อืม ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
ใช่ครับใช่
อ่าถ้าผู้ใหญ่ไม่ได้จัดงานก็
เรียนรู้พระพระนุด้วยพระนุก็เรียนรู้ด้วยเนาะ
ครับใช่ครับใช่
อ่าเอฟซี ก็คงไม่ได้ร่วมบุญเนาะ
อืม
รู้สึกว่าท่านนี้จะหลบนะบ่อยแล้วเกินนะนี่
อย่างก็พี่น้องชาวบ้านทุกคนเขาให้ความร่วมมือครับ
นี่หลบบ่อยนะนี่ ค่ะ
ทุกทุกคน เป็นข้าวสารเนี่ยผมว่าเหลืออีกอยู่ห้ากระสอบพอดีจะจัดงานได้อีก
ค่ะดีแล้วค่ะ
จัดงานได้อีก
จ้ะเออ
แต่ผมว่าขอพักก่อน
จ้ะ
เนาะคุณพี่เนาะขอพักก่อนครับช่วงนี้ขอพักก่อน
นั่น บัวจ้ะจ้ะ
หน่อไม้วันสิบกว่ากระสอบที่เขาไปหาตั้งใจหาแล้วมา
อืม
ร่วมทำบุญนะสิบกว่ากระสอบหน่อไม้อะ
จ้ะ
ครับ ก็เป็นหลายๆอย่างนะ เป็นอานิสงส์นะขับรถผ่านร้านน้ำก็บอกบุญว่าหลวงปู่ที่วัดมรณภาพเขาก็มาช่วยร้อยแพ็ค ขับรถผ่านร้านหมูบอกบุญเขาก็มาช่วยยี่สิบแพ็คไอ้ยี่สิบกิโลพูดผิดพูดผิด
นั่น เห็นไหมคะอืม
เขาบอกผู้ใหญ่ทำวาจาศักดิ์สิทธิ์เลยเขาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะค่ะการทำอะไรก็อยู่ที่ปากเราด้วยเนาะ
โทรบอกพ่อในวัดได้ตังค์เกือบแสนขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
เออ โอ้ค่ะสาธุอนุโมทนากับ เอฟ ซี ทั่วโลก
ครับ
เราเคยร่วมบุญด้วยกันเนาะ
อืม
ครับ ก็ เป็นไงมันก็มืดไปด้านจริงนะพี่เอ็นนะ
จ้ะ
คือมันเป็นครั้งแรกตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่มาจัดงาน เกี่ยวกับงานอย่างเงี้ยครับใช่ครับปกติก็เป็นชาวบ้านธรรมดาสองสามวันก็เสร็จ
เออ
ใช่ไหมครับแล้วก็ไปดูแลช่วยเขาธรรมดาแต่จริงเราต้องเป็นแม่งานต้องประสานทุกๆด้านนะ
ค่ะ
ต้องมีมีพินิจอ่ะที่
อืม
ช่วย ในการเป็นสะพานบุญให้กับ
อืม
เอฟ ซี ด้วยครับแล้วก็มีทีมพูดไอ้แม่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน
ค่ะ
นอนวัดเจ็ดคืนเจ็ดคืนเต็มๆครับผมอะขังเมียไว้ที่บ้านไปนอนที่วัดผมคิดดูอะ ต้องขังเมียไว้ที่บ้านไปนอนที่วัดอะ
เอฟซีต้องขังเมียไว้ที่บ้านเลยนะโอ
เอาจริงๆจริง้ๆขังลูกกับเมียไว้ที่บ้านเนอะผมอะ
จ้ะ
ผมไปนอนวัดอะคิดดูครับ
เอ่อไม่เป็นไรค่ะภรรยาเข้าใจอยู่
คืนแรกนอนมาสองสองสามท่านโอ้โหแบบผมย้ายที่นอนสามครั้ง
จ้ะ
ผมไม่ได้กลัวนอนไม่หลับ
คืนแรกอะ
ครับแม่จริงๆจริง
ไม่กลัวแต่นอนไม่หลับ
ๆครับนอนไม่หลับ
อ่ะวันนี้ก็คงจะได้พักผ่อนก่อนเนาะ
ครับครับยังไงก็ขอขอบคุณ
เออ
บ่ได้บ่ได้ต้องไปเอายา
ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
เออ
สวน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อ่ะ
ยางก่อน
มากๆนะครับ
ไปเอาอีกไปงานอีก
ยาอยู่บ่
ไปงานไหนอีก
ยาสวนยางมันขึ้น
โอ้
โอ
แล้วจะไป้เอา
นิตยาบอก
ใช่
เออผู้ใหญ่ก็พักผ่อนก่อน
ครับ
จ้ะโอเคค่ะขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
จ้ะ จ้ะ
เลย
อืมจริงบอก
ครับ
อืม
เอาจริงๆนะ
พาผู้ใหญ่ไปดูร้านกาแฟใหม่นะ โอ้โหแล้วผู้ใหญ่
คณะกรรมการของวัดอยู่ที่สกลนะครับกับพระผู้ใหญ่ด้วยนะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ค่ะ อ๋อวันจันทร์นี้พระนุจะไปประชุม
ครับ ใช่ครับ ครับที่จะเดินทางช่วงเช้าเราจะฉันประทานเช้าเสร็จก็จะเดินทางไปร่วมประชุม
กับคณะ โอ้โห โอ้โหขนลุกเลยนะเนี่ย
ครับใช่ครับใช่เป็นบารืมีของท่านเด้
อ ม จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ครับ
อ่ะ ผู้ใหญ่มาดูร้านกาแฟใหม่ สั่งกาแฟด้วย
สวัสดีครับลุง
ครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ
กินได้หรือยังครับกาแฟ
ผู้ใหญ่เข้าไปเบิ้ง เข้าไปเบิ้ง
ยังครับผม
โอ้
เข้า เข้าไปเบิ้ง
ย
เข้าไปเบิ้ง เข้าไปเบิ้งข้างใน
ยังครับยังครับ
เอ อ เป็นจังไดเป็นจังได อืม
ยังอีกหลายวันครับ
อืม
อ๋อ
ใจเย็น
แล้วตรงนั้นทำเป็นอะไรครับลุง
ป้าปิด ดูรั่วแบบนี้ครับแม่ผู้ใหญ่สวัสดีครับฮะ
อืม
แล้วตรงนั้นครับที่ทำเป็นอะไรครับตรงร้านร้านเดิม
ร้านเดิมลื้อ
อืม
ร้านเดิมลื้อครับลื้อ
อืมเยี่ยมชมทำใหม่
ไม่ใช่อัวครับลื้อลื้อ
สวย
โง่สวยนะพี่ไอ
นั่นเห็นไหมนิตยาบอกว่า
สวย
สวยสวยด้วยฝีมือ
โอ้ย นี่ยังมันยังไม่เสร็จ
อืม
ชมสวยไม่ได้มันยังไม่เสร็จ
อืม แต่ F แต่ เอฟ ซี ก็ชมว่าสวยแล้ว เริ่มสวยแล้ว
คาดว่าอีกกี่
หนึ่งอาทิตย์
เดือนหรือ
กะว่า ที่นี่ก็ถึงใจ
กี่อาทิตย์คะลุง
นี่ก็ถึงใจนะ มือว่าแบบนั้น
ฮะ หึ
มืดมืด
ว่าเห็ดของน้ำอื่นมือ
มืด
กะว่ามือนี้มืออื่นให้แล้วครับป้า
อืม
อ๋อป้า
มือนี้ขึ้นขึ้นฝั่งนั้นแล้วก็
วันนี้พรุ่งนี้เสร็จ
โป้รอยต่อแล้วก็ทาสีมืออื่น
ในช่วงเข้าพรรษาจะให้บามือเป็นคนขับรถให้ท่านลุงไปลงโฆษก
อ๋อ
อ๋อได้อยู่แล้วรถ
ครับ
รถผมก็มี รถท่านไม่มีกับรถผมไป
อ๋อ
อืม
ก็ได้
มีครับมีมีอยู่
เออ
ช่วยกัน ตอนไปถ่ายรูปก็มาเอารถผมไปอยู่แล้ว
ครับ
แล้วแต่เพื่อนอยากคุย
วันจันทร์นี้มันจะไป
ปรึกษาหารือส่วนตัวเพื่อนก็เพื่อนก็จะคุยกัน
วันจันทร์มันจะไปร่วมประชุมกับพระผู้ใหญ่อยู่สกลนครนะครับ
ครับ
วันจันทร์
มันทำห้องน้ำเสร็จแล้วก็ไปบวชแล้วไอ้นี่ครับ
เอา <laughs> จริงเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีลุงดูดีมากเลยคนนี้ลุง เอา
โอ
วางแผนแล้ว
ได้ดิ วันจันทร์นี้ได้อยู่นะวันจันทร์นี้ได้อยู่นะยังทัน้นะ
้ย โอ ยบ่าวมืดนะลุงบอกว่าเสร็จห้องน้ำบวชเลย
มันจะไปเป็นเอกนั่นนั่น
โอ้ย
ยิงผิดเลย ยิงผิดเลยไง
ยิงยิงผิดเลยเนี่ย
โอ้ย
มันจะไปช่วย
ดีใจด้วยนะจะได้บวชดีใจนะไม่ใช่ครับดีใจ
รับรองไม่ได้ศึกแล้ว
จะไปเป็นรองเจ้าวาด
<laughs> ลุงถึงกับลั่นวาจาให้บ่าวมืดบวช เป็นรองเจ้าอาวาส
โอ้งั้นมั้งมัน อยากไปตั้งนานแล้ว
อืม
เที่ยวแต่ไปนอนไปนอนนั่นน่ะก็ไปอยู่ประจำเลย
โอ้โห
เออ
ไม่ต้องเที่ยวมาเที่ยวไป เอ้า
อืม
ทำเองผู้ใหญ่เอ้ยไม่มีเงินจ้างช่าง
ลุงก็
ดูดูดูพูด
ลุงก็เอ็ดไหวแล้วนะลุง
ถ้าสงสาร ไม่
เอาจริงๆไม่มีเงินจ้างช่างจริง
ไหวอยู่
ไม่บอกไม่บอก
ห้องน้ำยังไม่พอเลยงบอ่ะ
อ๋อครับ
แค่ผนังสำเร็จรูป ที่เป็นอ่า บี โฟร์ หรือ บี วอ อะไรเขาเรียกอ่ะ ผนังสำเร็จอ่ะ แสนสามนู่นน่ะแสนสองยังถูก
อ๋องบยังบ่พอบ่คะคุณลุง
ยังเหลือค่อยเหลือกันในสำรองอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ผู้ใหญ่ตั้งต้นเลยผู้ใหญ่
อืม
ได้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 ครับได้
เย่
ก็ทำห้องน้ำนี่ไง
เออ อ่ะผู้ใหญ่
แต่ก็สองหมื่นกว่าบาทก็มีซื้อปูนแล้วก็
ค่ะ
ไม่เยอะหรอกซื้อปูนแต่มันก็จะมีพวกกระเบื้องที่ยังไม่ได้ได้ไง
อืม
อืมเดือกระเบื้องบ่คะลุง
ครับก็ต้องร้องเพลงรอไปก่อน
ลุงขยายออกกี่ห้อง
สิบห้องครับ
โอ้โห
สุภาพสตรีอย่างเดียวเลยผู้ชายห้ามไปยุ่ง
รองรับ รองรับที่จะมา
ครับ งานบางปู่นี่แหละบางปู่
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดก็บ่ต้องผู้ชายก็บ่ต้องมายุ่งเลย
ผู้ชายไม่ให้เข้าไปยุ่งเลยห้องนั้นอ่ะ
อืมแม่ยิงไปเฮ็ดเด้อจำไว้เด้อ
โอ
อ้าว้
เออเอาแล้ว
ใครเป็นแม่ยิงใครเป็นแม่ยิงมาทำเด้อปลา
เออ
เอ้ยตอน
มืดบอก
เออ
ไม่เพิ่นเป็นช่าง
โอ้
ไม่ตอนตอนทำนะช่างผู้ชายทำ
เออ
โอ้ครับ
อืม
ทำเสร็จแล้วผู้หญิงเข้า
อืม
ชายห้ามไปยุ่งผู้ชายน่ะ
อืมกับตั้งสิบห้องแล้วลุงเนาะใส่ความงานได้
ผู้ชายไปก็
กินอยู่บ่มีแยงบอกไอ้ร้ายนั่นน่ะ
ไป
เอาแล้วอีเม
โอ
อ่ะสำหรับคลิป้นี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ขายที่ว่าเราทำธรรมดายังหมดทั้งสอง
จะไปอยู่ใส่มางูขบ
อืม
เอาเอาแค่ทำทำธรรมดาห้องน้ำที่วัดยังหมดทั้งสองสามหมื่นเลยนะ
คอกันอยู่เมื่อกี้นี่ จัก
อันนี้ขอเอาของ
แมนใช่
American Standard ทั้งหมด
อ๋อครับ
อืมก็ลุงเอาเลือกอย่างดีนะฮะจ้ะ
เฮา
เจ็ดหมื่น
เฮาทำยวนหอประชุมของเราเท่าไหร่นะ
อืม
ของเราอะ
เฉพาะอุปกรณ์สุขภัณฑ์ละหมดไปเจ็ด
หมดเยอะเลยสี่หมื่น
สี่หมื่นสองห้องเราน่ะ
หมื่น
อืม
เกือบสี่หมื่นหมดนะ
สี่หมื่น โอ้ สองสี่
ให้พี่นวัดทายวันนั้นพี่ทายดิ ชักโครกสิบชุดอะราคาเท่าไหร่พี่นวัดบอก ไม่ถึงสามหมื่น
ของเราทำสองห้องธรรมดาสี่หมื่น
ก็เลยบอกแกว่า
อืม
เจ็ดหมื่นนะพี่ผมซื้อมา
อันนี้นี่ลุงทำสิบห้อง
เนี่ยเท่าไหร่พี่ ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นชักโครกเหมือนกันที่บ้านเพราะผมไม่ไปนั่งไม่ได้ จะเปลี่ยนรื้อเป็นชักโครกให้หมดเลยเอาจริงๆสงสารแม่แอนไม่ใช่เหรอเวลาแม่แอนไปไปวัดไปอะไร
ตกแห้งเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แม่นบอก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นั่งอย่างนี้ไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
ตกอีกตกอีก
สองห้อง
ต้องนั่งแบบ
ตกเป็นยังวะ
สี่หมื่น
พี่มันแบบ
ที่แบบนั่งแล้วอย่างนี้เลยจริง
ธรรมดา นี่ลุงทำแบบอย่างดี
ตกอีกจะหน่อยกับ
เออ
กระงามอยู่ด้วย
อืม
คือมันมันไปไปตามวัยอะค่ะ
ครับ
หืม
ใช่
ชาติขยับ
ไปตามวัยเรา
แสนหกอย่างน้อย
ไม่ที่ว่ากี่ข้างขยะ
อ่ะ
ไม่พอ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เบิ่ง